มาดูรถขุดทำงานกลางคืนครับ มืดมืด เห็นแต่แสงไฟ ดูในจออาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับ ข้างบนนี่โกเบโก้ เอส เค สองร้อย Super X พี่ตุ่มตามแนวร่วมฟ้าบันดาลก่อสร้าง ข้างล่างอีกสามคัน โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี Super เอ็กซ์ เอ็ม เสียบฟอร์ด แนวร่วมฟ้าบันดาล ถัดกันไปอีกหน่อย ซานี่ เอส วาย สองร้อยสี่ หนุ่มเบียร์ ไกลสุด ซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ พี่ต้น ลุมกันอยู่ตรงนี้ครับ สี่คัน ส่วนปรมาจารย์สายโหดป๋าเจาะ โน่นเลยครับเห็นแต่แสงไฟอยู่นู่น แต่งคันอยู่ฝั่งตรงข้าม กลัวว่าฝนจะเทลงมาอีกนะคันจะแตกนะครับสำหรับ ภารกิจในการขุดลอกกุดแคนครับบ้านขวาว ตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อากาศนี่มืดครึ้มครับ มีสายฝนโปรยปลาย สายนักขุดก็ลุยกัน ก็จะเป็นการลงไปเก็บดินนะครับ เนื้อที่น่าจะประมาณหนึ่งไร่ คิดเป็นไร่เนี่ย บริเวณจุดนี้แหละจุดที่รถอยู่นี่แหละ ระดับขาดอยู่ เมตร เมตรหน่อยๆครับ เมตรหน่อยๆจุดเดียวเลยครับ เพราะว่าเรามัวแต่ไปบล็อก บล็อกน้ำ ไปบล็อกน้ำไปแต่งหลังคัน ทีมช่างมาตรวจแล้วนะครับ ทุกจุดผ่านหมดเหลือจุดเดียวครับ ระดับขาด เมตรกว่าครับเนื้อที่ประมาณรัศมีหนึ่งไร่ ตอนนี้ ฝั่งของซันนี่ข้างล่างเนี่ย เขามีการบล็อกคันนะครับ ระดับน้ำก็ ปิมปิมนิดหน่อย ก็เอา ดินเอาทรายนี่แหละชั้นล่างนี่แหละ บล็อกบีบน้ำไว้ ท่ามกลาง ความ มืดครึ้มของ ท้องฟ้าครับ ในช่วง ค่ำมืด ฟ้าแลบอยู่ ลุมกันไป พี่ตุ่มตามนี่ยืนอยู่บน คันดินครับ ทอยขึ้นมา ทอยต่อขึ้นมาแต่ข้างล่างเนี่ยจะต้องไปเก็บเก็บข้างล่างแล้วทอยต่อกันขึ้นมา ฝนเริ่มลงแล้วครับ ฝนเริ่มลงแล้วโอ้ ผมจะต้องหลบฝนแล้ว ผมจะต้องหนีฝนแล้ว ให้กำลังใจทีมงานครับ ทีมงานรถขุด ขุนพลฟ้าบันดาลสองคนแล้วก็จอมยุทธแนวร่วมสองคนณจุดจุดนี้ อาจจะดู ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนิดนึงนะครับถ้าดูภาพเนี่ย ต้องฟัง บรรยายประกอบไปด้วย ฝนเริ่มมาแล้ว โปรยปลายลงมาแล้วไปก่อนนะครับผมสั้นๆครับ หลบฝนก่อน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ